หนึ่งสอง
โอ้ ดูใส่ได้กี่ลูกครับ
ยกขึ้นนี่วะ นั่นแหละยกนี่ใส่ขึ้น
อย่างนี้นึง
พักลงไปเลย
นี่ก็นักเนาะปุ๋ย
มีแต่คนเผาด่ะ มีคน
รุ่นนี้มีแต่60 65 66
ตางอายุ70ไม่เห็นนะ
อัง 66แล้ว
70แม่เล็ก66
หนึ่งลูกครับผม
โอ้ยดูดูกันยังไม่ได้เด้อ
เนาะ
ใส่ลูกเดียวนี่เหรอ
ใส่ลูกเดียวก็พอนี่แต่ว่า
ลองไปวะลองปรับสัก
จริงใส่ได้ประมาณลูกครึ่งก็แหละ
ลูกประมาณลูกครึ่งเลย
ครับผม เอาลุงอางลอง
เปิดไว้ว่าจะได้มองเห็น
นี่มันเห็นอยู่ลุงอางลืมดู
เพราะนั้นมันมีปองมันมีอะไรเงี้ยดูเนาะถ้าดูกระจกใสนู่น
โอ้มีบ่
นี่ ลุงอางก็ลืมดูตรงนี้นี่จะมืด
อย่างนี้ไปก็จะมัด ยีนานี่สีก็เป็นเป็ด
เดี๋ยว
ถ้าดู
ประมาณ8 แถวลุงอางก็รู้
ถ้าปล่อยสัก30 28ดิ
โอ้ ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดี คอย
ไปครับ นี่ครับการทำมันของผานทำรุ่นมันครับผม ขึ้นอยู่กับคนขับแล้วก็การตั้งผานครับ ลุงแกอายุ66ครับผม แกก็ ขับไปก็ลืมปิดปุ๋ยด้วย บางทีลืมปล่อยหางลงก็มีครับเมื่อกี้นี่ พอดีเลยครับนี่